คลิปนี้พาทุกคนมาส่องโมเมนต์น่ารักของน้องๆ Baby Monster ค่ะ หลังจากเมื่อวานในช่วง M Countdown หลังจากที่ทำการแสดง M Countdown เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีโมเมนต์คอไซมาฝากของน้องๆเบมอนค่ะ อย่างอันนี้นะคะของน้องชิกิต้าก็น่ารักมากๆเลยคำถามของน้องชิกิต้ามีคำถามว่าระหว่างรามยอน and หมูกระทะเลือกอะไร สรุปน้องชิก็เลือกหมดนะคะ เพราะว่าในหมูกระทะมีรามยอนจบปึ้งฉลาดตอบมากยกมงไปเลยคำถามเรียกได้ว่าบาดใจคนรักหมูกระทะรามยอน love เวอร์มาก แต่ว่าความฉลาดของน้องชิกิต้าก็คือน้องเลือกหมูกระทะ เพราะว่าในหมูกระทะนะคะมีรามยอนตบท้ายด้วยหัวเราะแฮ่ๆนะคะโคตรจะแสบเลยเด็กปีศาจของเรา
มามามาอืมยากแล้วเอาเอาหมูกระทะแล้วกันหมูกระทะหมูกระทะเพราะเพราะว่าหมูกระทะมีรามยอน
ต่อมาค่ะของน้องริต้ากันบ้างนะคะ น้องแพรคำถามก็คือถ้าคุณมีโอกาสได้ร้อง duet กับไอดอลคนหนึ่งอยากร้องกับใคร น้องก็ตอบลิซ่า love you แล้วก็ดูทำหน้าทะเล้นหน้าเอ็นดูมากๆค่ะ ก็รักพี่ลิซ่ามากจริงๆนะคะ ตั้งแต่วันแรกน้องแพรบอกว่ามีพี่ลิซ่าเป็น role model พี่ลิซคือ number one ของน้องเสมอมา ขอให้อนาคตได้ร่วมงานกันนะ
So Pharita, I want to ask you if you have a chance to have a duet with some of the idol, who is it?
The idols?
Yes.
Ah, the K-pop.
Everything.
Oh, uh, I don't know. Um, Lisa?
Lisa? <laughs> Oh, it's good. I can't wait to.
That'd be a
Yeah, yeah, yeah.
อันนี้น้องแพรนะคะทำ challenge น่ารักมากมาย
I is like a deja vu you and I 다시.
อันนี้ของพี่ลูกะไม่แน่ใจว่าคุยอะไรบ้างแต่ว่าก็มีทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น อังกฤษจีนแถมประมาณนั้น แต่ก็น่ารักมาก พี่ๆแฟนคลับที่โพสต์คลิปนี้ก็บอกว่าลูกะจำพี่แฟนคลับได้นะ เพราะว่าวันนี้พี่เขาไปดู stage M Countdown มาแล้วก็บอกว่าเจอกันพรุ่งนี้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็น fansign ของน้องอาฮยอนนะคะ ก็มาด้วยผมสีบรอนซ์สุดน่ารักเลย น้องโรร่าค่ะ ก็มีแฟนคลับไทยส่งคลิปน้องโรร่าได้เข้าสายวันนี้ด้วยน่ารักมาก น้องชอบ Super Duper Love นะคะ แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังน่าเอ็นดูสุดๆ
Can I get more than right now? We got this super duper love, love, super duper love, love, love.
ของน้องอาสาก็มีนะคะ แต่ว่าแอดไม่ทราบคำแปลนะนะ บางคลิปนะเพื่อนๆ น่ารักมาก ซึ่ง M Countdown ล่าสุดเนี่ยน้องๆเบมอนไม่ได้ถ้วยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะก็จะแข่งขันกันอยู่แบบนี้ร่ำไปสินะ ออกเพลงใหม่ก็ไปแข่งออกเพลงใหม่ก็ไปแข่งนะ เอาแบบนี้จ้ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ของน้องๆ Baby Monster ค่ะ ที่ได้คุยกับพี่ๆแฟนคลับนะคะ แต่ว่าบางคลิปก็แปลไม่ออกจริงๆนะคะ ที่นำมาเม้าท์มอยให้ได้ฟังก็จะเป็นเวอร์ชั่นของพี่ๆบ้านเมทของน้องๆเนาะพอมีงานกิจกรรมของน้องๆเบมอนนะคะ บ้านเมทของแต่ละคนก็จะออกมาแปลไทยให้ได้ฟังกันนั่นเองนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะอ่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ